朋友是一个坚韧不拔的。
สวัสดีครับ วันนี้ ผม จะมาเล่น24ชั่วโมงกับ ถุงมือ บูมเมอแรงนะครับคุณผู้ชมจากที่ผมโพสต์ชมไปแล้วนะครับ ว่า จะเอาถุงมืออะไรดีกับ24ชั่วโมงนี้นะฮะคือบูมเมอแรงครับ นะครับ skin มันค่อนข้างจะดีมากแล้วผมจะเล่นให้ดูเลย ว้าว guys คือ คุณผู้ชมตกไปแล้วเนี่ยมันจะกระเด็นไปตรงนั้นแล้วก็มันจะกลับมาหาเรานะแต่ว่ามันค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับคุณผู้ชม ไม่เชื่อดู นะสมมติคนนี้นะฮะนี่ตกไปหมดอ๋อนี่ไงนี่เห็นไหมมันจะกระเด็นกลับมาหาเรา มา เนี่ยเราสามารถเกรียนได้ ซึ่งตอนนี้ก็มีคนกำลังไล่ผมนะฮะผมจะทำการ ทำ อย่างนี้เอา ตอนนี้ผมก็ลงมาอีกแล้วนะฮะเมื่อกี้ตายน่าสงสารนะ ซึ่งผมก็รหัสผมหลักมันโดนแบนครับทุกคน นะรหัสหลักโดนแบน โอ้ย เว้ย โอ้ตบเพื่ออะไรวะ นี่แกต้องกลับมาเลย ถ้ามันตกมันจะดีมาก มาเลย yes sir เดี๋ยวนี้ครับผมจะตกคนนี้ อันนี้แบบ24ชั่วโมงแต่ว่าตายนะฮะ24ชั่วโมงแต่ว่าตายจริงๆนะฮะ ตายจริงนะฮะ ตายจริงนะตายจริงนะฮะ นี่ ยารู แกมันเป็นคนที่เล่นใน Slap Royale นี่นะ ผมชนะคนนี้คือผมฆ่าได้10 kill ด้วยผมก็เลยมี spy แต่ว่าที่จริงผมอยากเล่นแบบ spy มากนะฮะแต่ว่าตามในโพสต์เนี่ยคนเลือกบูมแมลงเยอะเพราะอะไรไม่รู้นะฮะเพราะมันดีเหรอ นะ คุณผู้ชมแต่คลิปต่อไปจะเป็น spy นะครับคุณผู้ชม โอเค เนี่ยส่วนไอ้ golden นี่ผมรำคาญมากนะโอ้ย เอ้ยเกือบรอดแล้ว แทนรหัสนี้ไม่มีชาร์จด้วยแต่มี spy คุณผู้ชมนะถือว่าเป็นของที่เอายากจริงๆ spy ไม่มีบ๊อบด้วยแซด อยากมีบ๊อบคุณผู้ชม ตายไปเลย yes บูมแมลงถือว่าเป็นเกมไม่ใช่ถือว่าเป็นถุงมือพูดเกมเพื่ออะไร มันเป็นถุงมือที่ดีมากฮะอย่างเช่นมูนฮะมูนลอยไปเลย ตาย โซลนะ นี่ไง มันก็จะกลับมา ไม่เอามันก็ตกอยู่ดีอ่ะ โอ้ยไอ้สาวคนนั้นมันทำอะไรอ่ะ โอ้ทำอะไร โอ้ตายไปเลย ตายโอ้ ก็สนุกไหมครับคุณผู้ชมนะฮะ อยู่กับการ24ชั่วโมงกับถุงมือบูมเมอแรงใน Slap Battle ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับบาย